ครับอ๋อไม่ใช่นี้นางฟ้า
เรากลัวกันเองเหรอคะ
กลัวกันเองนะคุณบัว
คุณคะให้เขาจับผีไปค่ะ เราไม่ใช่คุณอย่าสะดุ้งสิคะไม่ดีเลย
ทำไมไม่จับนิ้วหนกไปด้วยอ่ะ คุณ
คุณขา
มินิพับเต้นแรงมาก
เล่นแรงมาก แล้วแบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแบบแลบลิ้นไปด้วย นะคะ
เราก็หลอกผีไง
หลอกผีนะคะ
นี่
อย่าหลอกกันก็พอค่ะแต่จะบอกว่าเมื่อกี้คือภาคล่าสุดเลยนะคะของ
ครับ
Ghostbuster ค่ะ Frozen Empire นะคะ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยจะได้ชมกันนะคะ แล้วเมื่อกี้คือเราเห็นแบบนี้นะ เราเห็นพาเลทอะไรแบบเนี้ยที่ Aquaverse ที่พัทยาเลยค่ะ
โอ้โหตรงนั้นมีโชว์ให้ดูด้วยเหรอ
ถูกต้องเหมือนหลุดออกมาจากหนังให้ได้ดูกันเลยค่ะ
โอ้โห โดยเฉพาะภาคนี้นะเรื่องของน้ำคงน้ำแข็งนะ Frozen นะ
ใช่
จัดเต็มโอ้โห
เดี๋ยวได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดของงานในวันนี้แล้วครับคุณบัวครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเชิญด้านนี้เลยนะครับผม
So now we reach the most important part of today's event.
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณพัฒนพงค์ หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD
Once again, we would like to invite คุณพัฒนพงค์ หนูพันธ์ Managing Directors of Channel 7 HD.
และมิสเตอร์เลียแคทแดนจิประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริษัทอเมซอนฟอลจำกัด
And Mr. Liaquat Dhanji, CEO and Chairman of Amazon Forbes Company Limited, owner and operator of Columbia Pictures Aquaverse, to the signing table. And ladies and gentlemen, now is the most important part of today's event.
ครับผมเป็นการลงนามแล้วนะครับตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับเก็บภาพทั้งสองท่านได้เลยนะครับตอนนี้
So now, as both are sitting at the MOU signing table,
เป็น part แรก
members of the press may now take the photos and video. เรียนเชิญเลยนะคะ
เป็นการเก็บภาพก่อนนะครับ
เพราะต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในการจับมือร่วมมือครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยและวงการสื่อเลยนะคะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณมิกค์ ทองระย้าและคุณพิ้งค์พลอย-ปภาวดีครับ เชิญแฟ้มนะครับผมในการลงนาม MOU ในวันนี้ ครับ
And now our two rising stars, คุณ Mick and คุณ Pink Ploy, will be the representative of Channel 7 to bring us an MOU photo.
โอเค เดี๋ยว part นี้นะครับยังไม่เซ็นนะครับทั้งสองท่านครับผมเดี๋ยวเราจะจรดปากกาก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการถ่ายภาพเนาะคุณบัวเนาะ
So before we're gonna sign the MOU, we would like to give this opportunity for all the press, all the photographers to capture this special moment before we sign the MOU together.
ครับได้เลยนะฮะโอเค นะครับแล้วก็ต่อไปครับ จะเป็นการลงนามนะครับ MOU ครับผมระหว่างช่อง 7 HD นะฮะ และสวนน้ำ Columbia Pictures Aquaverse ครับ
Ladies and gentlemen, and this is one of the historic moments. Now, Both CEO from Channel 7 HD and from the Columbia Pictures are signing the MOU, a collaboration that is happening now.
เรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือจากทุกท่านด้วยครับผม นี่คือความยิ่งใหญ่ของงานในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทั้งสองท่านยืนครับแล้วถือแฟ้มครับผมเพื่อถ่ายภาพร่วมกันครับ
So now we'd like to invite both of our executives to stand and hold the MOU photo together for a photo opportunities. And thank you very much. A big round of applause for this magic moment.
เชิญเลยนะครับ โอ้โห
ได้แล้วบอก
ความพิเศษเกิดขึ้นมากมาย
โอเค
ถูกต้องค่ะ
หลังจากนี้ฮะย้ำตรงนี้เลย
โอเค
แล้ววันนี้ก็มีสื่อมวลชนนะคะเยอะมากๆด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับให้ทั้งสองท่านนะครับวางแฟ้มครับผมและจับมือกันครับเพื่อเดินไปด้วยกันนะฮะกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับ
And now as they place the MOU photo on the table,
ได้แล้วบอก
as the same visions, as the same ambitions, as the same goal,
บอกไหม โอเค
by walking this path together, this shaking hands shot
โอเค
represents its best. May all the members of the press take and capture this
ถ่ายรูปเรียบร้อย
special moments.
เป้าหมายสำคัญนะครับคือการมอบความสุขให้กับผู้คนนิวว่าตรงนี้ครับคุณบัวครับเราสองคนเหมือนกันทั้งสององค์กรเลย
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ประชาชนทุกคนแน่นอนนะฮะ
เก็บด้านหน้าเลยไปด้านหน้าเลยโจไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่ค่ะ เราตื่นเต้นมากๆที่คนไทยจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ
ครับ
อะไรที่สนุก อะไรที่สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในการสร้างสังคมนะคะที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญผู้บริหารจากช่อง 7 HD และ Columbia Pictures Aquaverse นะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันครับ
อ่ะเข้าไปเดี๋ยวมึง
ค่ะ So next, we would like to invite all the executive and management team to come on the stage to join this photo sessions.
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญคุณนาฏพันธ์จงสมจิตครับกรรมการรองกรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD เรียนเชิญคุณวิโรจน์บุญสิริรุ่งเรืองครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการแทนผู้จัดการฝ่ายการเงินและบัญชี คุณสุนีปริปุณณะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายธุรกิจโฆษณา คุณจักรพันธ์ลีละมาสวัสดิ์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท BBTV New Media จำกัด และคุณเอกรัตน์
Here, it's a big and very important partner that Channel 7 has been working with. Channel 7 create a lot of important and interesting show in terms of sports, entertainment, cooking show, drama show, many important and interesting show. So in the future, we strongly believe that there's going to be a lot of more exciting.